ก็สวัสดีเช้า วันศุกร์ ก็ วันนี้ก็หยุด โดยการ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
วัน เฉลิม พระนี ตรงวัน
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
พ่อแห่งชาติก็วันชาติครับ ก็นี้หยุดช่วง หยุดยาว3 วันครับ ก็วัน นี้วัน
Attention please. The next train is for National Stadium.
พ่อแห่งชาติครับ ก็ คนเดินทาง
Passengers, please queue up in the green zone.
กลับบ้านนิดหน่อยครับ อันนี้ไม่ค่อย หนาวเท่าไหร่ครับก็อุ่นเย็นดีครับ ก็ขบวนแรกขบวนนี้เที่ยวแรกไปทาง สนามกีฬาแห่งชาติครับ EMU V3 เบอร์ที่
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬา
1992 ครับ ขบวนรถที่ 92ครับ โอ้ไม่มีป้ายโฆษณาครับ ก็ ดี
Attention,
ใจไว้คือ ก็
this train is for National Stadium.
ผมเดิน ทางกลับบ้านครับ ก็ อันนี้ผมไปซันซาวก่อนครับไป วันท้ายวันเกิด ผมครับก็ผมนั่งรถ ใจนะขบวนรถดีเซลนำเที่ยวที่903 3904ครับก็เตียงไอ้ คันที่เจครับก็นั่งตู้ปากอากาศ JR West ครับ ผมคันที่7ตู้ JR West ครับ สวยมากครับ ก็ขบวนนี้เที่ยวแรกครับ มาแล้ว ก็ไทยไม่เยอะครับก็ไทยสั้นๆนิดนิดหน่อยครับ ก็สถานีบุรี2ก็อันนี้ใกล้ใช้บริการแล้ววันนี้ครับ กาลติพงศ์ครับก็ ใช้สถานีบุรี2ก็เฉพาะ รถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษหรือรวมกับรถสินค้าหรือ รถพิเศษโดยสาร เทศกาลได้ครับ ก็วันท้ายวันเกิดผมครับก็ แต่ ผมนั่งรถพิเศษ นำเที่ยวใจน้ำที่ 903ครับก็
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ให้เพื่อนๆไอ้
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
วันท้ายวันเกิดผมบ้างก็ กลับ ให้เป่าเค้กกัน ให้ส่วน
Attention please. The next train is for National Stadium.
พนักงาน ทครเอียน หรือ พนักงานรถไฟ
Passengers, please queue up in the green zone.
หรือเพื่อนๆได้ครับก็ มันไทยเมื่อเกิดผมครับก็ผมสั่งของให้ของขวัญมาให้ครับ ก็วันไทยเมื่อเกิดวันนี้ครับก็ตรงวันพ่อแห่งชาติครับก็ วันเฉลิม
ผู้โดยสารโปรดทราบ
พระสมเด็จ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
พระนาง เจ้าหัว รัชกาล ที่ 9ก็
Attention please.
ตรงวันไทยเมื่อ เกิด
This train is for National Stadium.
ผมด้วยครับก็ที่ นะครับ EMU A1 เบอร์ที่ 1125 ครับ ขบวนรถที่ 13 ครับโอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ ก็ขบวนเที่ยวที่ 2 ครับ โฆษณาใหม่ครับ ก็ทุกคนว่าวันคล้ายเมื่อเกิดผมให้ ผมฝากของขวัญมาให้ก็ ปากกาเพลงหรือเปล่าครับ ก็ ให้ผม หรือเพื่อนๆนานรถไฟก็ได้ก็ มาเป่าเค้กหน้ารถจ่ายน้ำก็ฝากของขวัญมาให้ครับ ก็ให้พี่เซลไว้พี่เซลจะได้เหมือนกันครับ ก็มันไทยเมื่อเกิดผมเพื่อนครับ EMU A1
Attention please.
ก็
The next train is for
ตรงวันไทยเมื่อเกิด แต่วันที่
Passengers please queue up in the
5 ธันวาคมตรงวันพ่อแห่งชาติด้วยครับ ก็วันชาติด้วยก็ ผมเกิดวันที่ 5 ธันวาคมครับก็วันไทยเมื่อเกิดผมพอดีครับ 1162 ครับ EMU A1 ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ขบวนรถที่ 31 ครับ ข้างหน้าเหมือนเดิมครับสภาพเก่า
Attention please. This train is for บางหว้า
ข้างในติดเหมือนกันครับ ก็ทุกคนว่าที่วันใกล้วันไทยเมื่อเกิดผมครับก็ เคยนั่งรถไฟเล่นมั่งก็ วันนี้นั่งรถ จ่ายน้ำขบวนรถพิเศษที่ 903 904 ครับ ก็ ให้ผมว่าเดี๋ยวผมฝากของขวัญมาให้ แจกครับก็ ว่าไอ้ มาส่วนวันไทยเมื่อเกิดผมครับก็ให้ birthday ครับก็พี่เซล ให้ส่วนพี่เซลกับพี่ก๊อฟด้วยครับก็ ตรงกับวันไทยเมื่อเกิดมาเป่าเค้กกันครับก็เดี๋ยวผม ให้ของขวัญมาให้ครับเดี๋ยวลองดูก่อน นี้ได้ของขวัญอะไรครับก็ วันนี้ วันไทยเมื่อเกิดผมครับวันนี้วันที่ 5 แล้วครับ ก็ตรงวันหยุด วันพ่อแห่งชาติครับ ก็วันหยุดก็วันที่ 10หยุดวันหนึ่งด้วย วันที่ 10วันรัฐธรรมนูญครับ
จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้
EMU
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง
A1 ครับ
Attention please.
ก็ รีวิวก่อนครับก็
The next train is for Bang Wa.
เคย คลิปผมครับก็
Passengers please queue up in the purple zone.
ที่ ช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับบุษราครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
เบอร์ที่ 1104 ครับโอ้ไปโฆษณาใหม่ครับสวยมากครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
โอ้สวยมากครับไปโฆษณาใหม่
Attention please.
หน้าหนัง เรื่องนี้
The next train is for National Stadium.
ก็ ผมไม่เคย ดูครับนี่หนังใหม่ครับ
Passengers please queue up in the green zone. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ไม่มีผู้สารลงครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ก็ เคยคลิปมั่งครับก็ที่ ไป ผมไปสังซาวก็ แวะทำบุญครับก็ ทำบุญเสร็จแล้วก็ซื้อเค้กครับก็ เป่าเค้ก Happy Birthday วันท้ายวันเกิดผมครับก็ จะสิ้นนี้อะครับ มีแล้วก็ผมนั่ง รถจ่ายน้ำขบวนรถพิเศษที่903ครับ นั่งตู้แอร์ วัดกันแต่เวทครับ ผมนั่ง ที่8ครับตรงเตียงล่างเลย EMU A1 ก็ในช่วงวันศุกร์ครับก็ตรงวันหยุดแต่โรงเรียน ปิดหยุด3วันครับ1105ครับโอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ เหมือนฟุตบอลครับ มันสุดยอดเลย ขบวนรถที่3ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็แข่งขัน ฟุตบอลครับก็ ปลายเดือน ปีนี้ครับก็
Attention
ที่กรุงเทพมหานคร
This train is for National Stadium.
วันที่9ถึงวัน20ธันวาคมนี้ที่กรุงเทพครับชลบุรีสงขลา ส่วนโคราชวันที่20ถึงวันที่26มกราคมปีหน้าก็ โคราชเลยครับ โอ้มาขบวนพอดีครับ วีซ่า ในไทยอย่างหน่อยหนึ่งครับ ไปแล้ว
The next train is for Bang Wa.
EMU V1 V1 V2 ครับ
Passengers please queue up in the purple zone.
ก็มาทางบางหว้าก็คนเยอะเท่าไหร่ครับก็ไม่มีคนน้อยครับ เบอร์ที่1852ครับ EW
ผู้โดยสารโปรดทราบ
10V2 ครับโอ้
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทาง
โฆษณาใหม่ครับ นี่ไม่มีลายธงชาติเลยครับ นี่เปลี่ยนโฆษณาใหม่ครับ
Attention บางหว้า
ก็ ผมกดเคยขึ้นที่ลายธงชาติครับ ขบวนรถที่52ครับ นี่เป็นโฆษณาใหม่แล้วครับ ก็ขบวนนี้ครับก็เคยติดลายธงชาติครับก็เป็นโฆษณาใหม่ครับ กำลังผลิตข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับเดี๋ยวขอแค่นั้นก่อนครับ ก็เดี๋ยว ส่งช่องผม สถานี BTS สะพานตากสินครับดูสิครับก็ตัวไลฟ์เล็กไทย และไปไทยสู่ทางช่องพุทธิศาสตร์ครับ ก็เคยติดตามไลฟ์ส่งเลยครับ